มาพี่น้อง <coughs> มากินข้าวกันจ้า กินข้าว ปลาทูปิ้ง บ่แม่นทอดเด้อจ้า ปิ้ง อันนี้บวบลวก ผัก ผักลวก นี่มียอดอันผักลำตาแดง เคยกินบ่น้อเนาะ หมากมะระค่ะ บ่แม่นมะระขี้นก มะระเฮาเลี้ยงค่ะ ก้อยเห็ดขมที่เฮาเฮ็ดนั่นล่ะจ้า มาเด้อ มากินนำกัน แซ่บ มีดอกบวบ บวบหอม มักกินจั่งซี้ล่ะ มีผักแล้วอุ่นท้องเนาะ คันมีผักกินแล้วอุ่นท้องโลดดอก เคยกินบ่น้อนี่ ลามตาแดงเพิ่นเอิ้น ในเป็นแดงๆ เนาะ แจ่วส้มจ้ะ ถ้าคุณสามีนานมา หมากมะระ กินขมใส่กับขมเนาะพี่น้อง แต่ว่ามันก็บ่ขมเด้อ เห็ดขม ก้อยแซ่บคัก กินกับพริกหวาน มาเด้อ มาเด้อ ผู้ใดอยากนำ พริกต่างประเทศ พริกหวาน เขาเจ้าเอามามันหน่วยส่ำกำปั้นเด้ มาฮอดไทยมันหน่วยน้อย <laughs> ไทยมันบ่ใหญ่เนาะ มันบ่หยวก เอฟซีแฮ่งว่า กินเป็นตาแซ่บ มาเด้อ เพิ่นทักมาเนาะ จะแม่นกินเป็นตาแซ่บเนาะยายนี่ เป็นตาแซ่บ มาเด้อ แซ่บอีหลีนั่นล่ะ แซ่บคัก จ้า เอาตามนี้เด้อพี่น้อง